สวัสดีครับ มาดูเจ้าภายในของเจ้าตัวรถ XLT นะครับผม NextGen Ranger XLT นะครับผม มาดูกันว่าข้างในระบบเป็นยังไง เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมยังไงนะครับผม ด้านหน้าครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผม เป็นดีไซน์แบบใหม่นะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมตัดด้วยตัวดำเงานะครับ ซึ่งทำให้รถเนี่ยมีความหรูหรามากขึ้น พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ เป็นระบบ e-pass นะครับ จะขับ พวงมาลัยเบาต่อเมื่อไม่ได้ใช้ความเร็วสูง จะหน่วงเองตามความเร็วที่ ลูกค้าขับเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่คือข้อดีของพวงมาลัย e-pass ไฟฟ้านะครับ ส่วนตัว เนี่ยด้านข้างนี้นะครับ เป็นตัวจอยสติ๊กเหมือนรองรับระบบ multifunction ของตัวหน้าจอ 8 นิ้วนะครับผม ทางด้านนี้หน้าจอ 8 นิ้วจะบอกอะไรบ้างนะครับ บอกเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันนะครับผม รถเนี่ยขับเหลืออีกกี่กิโลแล้ว แล้วค่าเฉลี่ยต่อรถเนี่ย กี่กิโลเมตร วิ่งไปเท่าไหร่อะไรยังไง บอกตัวเกียร์ บอกระยะกิโลเมตรครับ บอกความร้อน นะครับผม มันรถฟอร์ดเนี่ยจะอัจฉริยะอย่างหนึ่งคือมันจะบอกหมดนะครับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่หน้าจอก็คือมีความสะดวกสบายนะครับทำให้คุณลูกค้าขับได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมส่วนตัวด้านซ้ายตรงนี้นะครับ จะเป็น ตัวปุ่ม multifunction ต่อระบบบลูทูธสั่งงานด้วยเสียงนะครับผมลบบวก volume เสียงนะครับผมเป็นตัว Cruise Control นะครับผมสามารถตั้งเซตได้ limit ในการขับรถนะครับผม นี่ครับ ส่วนอันนี้ด้านข้างจะเป็นเกี่ยวกับพวกการกระจกปัดน้ำฝนอะไรทางด้านหน้าตรงนี้หมดเลยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ เป็นซ้ายขวาตบไฟสูงหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้ครับ เป็นหน้าจอนะครับ เตือนตัว passenger airbag นะครับ เวลาที่เราขับ รถเนี่ยเราคาด safety belt เป็นความปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมครับ เบาะเนี่ยเราจะไม่สามารถหลอกรถได้นะครับ มีความชาญฉลาดมาก เพราะจะรับจากน้ำหนักตัวคนที่นั่งจริง ๆ นะครับ คือมันจะเตือนเราแม้กระทั่งด้านหลังเราไม่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัยนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้อัจฉริยะมากๆ ส่วนหน้าจออันนี้นะครับ พร้อม Sync 4A หน้าจอขนาด 10 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอเหมือนแท็บเล็ตดีๆ เลยสามารถ touch screen ได้นะครับผม อันนี้บอกอะไรเป็น FM AM นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับ multifunction มันอะไรบ้างเป็นวิทยุนะครับผมเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ นี่ก็สามารถเชื่อมต่อเบอร์คุณลูกค้าเข้าในนี้ได้เลย โทรเข้าโทรออกผ่านพวงมาลัยด้านนี้เลยนะครับผม นี่ครับ เชื่อมต่อบลูทูธอุปกรณ์นะครับมัลติมีเดียต่อ Apple CarPlay Android Auto นะครับผมต่อเกมนะครับ ก็จะมีเกมเผื่อลูกๆ นั่งข้างๆ ไปด้วยเด็กน้อยกลัวซนนะครับ ก็เป็นเกมวาดภาพอะไรอย่างนี้ครับผม แล้วก็อันนี้นะครับจะคือน้ำยาแอร์นะครับผมปรับเรื่องเกี่ยวกับระบบปรับอากาศนะครับแอร์ตัวอุณหภูมินะครับ จะปรับ น้ำเงินเนี่ยก็คือความเย็นแต่ถ้าแดงก็จะเป็นเกิดความร้อนเหมือนฮีตเตอร์นะครับทำการอุ่นนะครับผม ก็เลือกได้เป็นระบบแอร์ auto ตัวอันนี้ปรับความเร็วพัดลมก็คือเป็น touch screen ได้หมดเลยนะครับ ไล่ฝ้าด้านหน้าด้านหลังนะครับผม เป็นหน้าจอที่บ่งบอกนี้ก็คือหรือว่าถ้าคุณลูกค้าขับรถอยู่ยังคงติดความเดิมว่าใช้มือก็ใช้เลื่อนได้เหมือนกันนะครับ เป็นระบบสัมผัสนะครับ ซ้ายขวาปุ่ม อันนี้ก็คือเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนมาในด้านล่างครับ ระบบอำนวยความสะดวกก็ยังมี USB รองรับนะครับ เป็นแบบType C เล็กแล้วก็แบบใหญ่นะครับผม และที่สำคัญครับ คุณลูกค้าที่ใช้ โทรศัพท์รุ่นใหม่ๆ หรือรุ่นที่สามารถชาร์จ Wireless Charger อันนี้ก็แถมเป็น Wireless Charger ควบคุมอำนวยความสะดวกมาได้นะครับผม ส่วนอันนี้นะครับ เป็นระบบว่าการขับขี่นะครับ สามารถเลือกได้ว่าเป็นโหมดประหยัด เป็นลากพ่วงหรือถนนลื่นนะครับ หรือแบบธรรมดาถนนทั่วไปก็สามารถทำได้นะครับผม และตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวปิดเจ้าตัวช่วยเหลือการลื่นไถลนะครับ แต่คุณลูกค้าไม่ควรปิดนะครับผม อันนี้มีไว้ ดีครับผม เกียร์เป็นหัวเกียร์หุ้มหนังพวกบวกลบได้นะครับ จากมือเราตรงนี้ได้เลยครับ นิ้วโป้งเราสัมผัสนะครับผม นี่พวงมาลัยหุ้มหนังเย็บด้ายดำอย่างดีนะครับ ถ้าคุณลูกค้าอยากเป็นเกียร์ออโต้อยากได้ feel เหมือนขับเกียร์ธรรมดาเลื่อนมาที่ M สามารถเล่นบวกลบได้เหมือนเกียร์ธรรมดาเลยครับ เกียร์1ถึงเกียร์6นะครับผม ตามกำลังรุ่นนี้ XLT ยังได้มาเป็นตัวเบรกมือแบบธรรมดานะครับ แต่คือทำด้วยเป็นเย็บด้วยด้ายหนังสีดำนะครับ มีความ ดูหรูหรามากๆนะครับ ในรถราคาระดับนี้นะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับคอนโซลกลางจะมีปลั๊ก 12 โวลต์นะครับผมมาถ้าเกิดเนี่ยอยู่กันหลายคนอาจจะชาร์จมือถือแบบเป็นเต้าเสียบของ 12 โวลต์ตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับพร้อมมาความอำนวยความสะดวกนะครับ เป็นแอร์ด้านหลังนะครับ ซึ่งโหคนอยู่ด้านหลังก็จะได้รับความเย็นที่เต็มที่จากด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม ภายในของเรานะครับ กว้างใหญ่นะครับ เราเป็นรถกระบะก็จริงแต่ข้างในเราเรียบหรูเหมือนรถเก๋งขนาดใหญ่นะครับ ในราคาที่ไม่ถึง 1 ล้านบาทนะครับผม นี่ครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นตัวช่องใส่แว่นนะครับ มีเก็บได้นะครับ อำนวยความสะดวกมากๆนะครับ ไฟ หน้าครับนี่ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ จากด้านในของเจ้าตัวรถและระบบ Entertainment ต่างๆ หวังว่าคุณลูกค้าน่าจะชอบกันนะครับผม ผมแจ็คแป๊บเดียวครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ